เลือกความสุขเลือกเราสุนทราแลนด์แอนด์โฮมนะคะ สุนทราแลนด์แอนด์โฮมบ้านสวยกับสังคมคุณภาพ ฟรีออนถนนกว้าง สิบ เมตร บ้านเดี่ยว ห้าสิบ ตารางวานะคะ หน้ากว้าง สิบสี่ เมตร ลึก สิบเจ็ด เมตรนะคะ พื้นที่ใช้สอย สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ห้องครัวค่ะ จอดรถในบ้านได้ถึง สอง คัน ปูกระเบื้อง พร้อมสนามหญ้ารอบบ้าน พื้นที่ใช้สอยกว้างถึง หนึ่งร้อยสิบ ตารางเมตรเลยค่ะสำหรับตัวบ้านนะคะ ลงเสาเข็มไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านหน้าก็ลงเสาเข็มไว้ให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมที่จะทำโรงจอดรถได้เลยค่ะ ตัวอย่างโรงจอดรถนะคะ สามารถให้ช่างประจำโครงการดำเนินการได้นะคะค่ะซาร่าก็อยู่หน้าโรงพยาบาลอุทัยนะคะ ซึ่งอยู่ใกล้ๆสุนทราแลนด์แอนด์โฮมนะคะ แค่ สอง กิโลเมตรเท่านั้นจ้ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะซาร่าก็อยู่กับโครงการสุนทราแลนด์แอนด์โฮมนะคะ ซึ่งตั้งอยู่อำเภออุทัยจังหวัดอยุธยานี่เองค่ะ วันนี้นะคะซาร่าก็จะพามาดูบ้านเดี่ยวชั้นเดียวก่อนนะคะ ราคาเริ่มต้นที่ สามจุดหนึ่ง ล้านบาทนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ใจเย็นแล้วก็ทนดูคลิปกับซาร่าได้นะคะ เดี๋ยวซาร่าจะพาไปดูรอบๆบ้านก่อนนะคะ แต่สำหรับท่านไหนที่ใจร้อนอยากดูในบ้านนะคะ ก็สามารถเลื่อนคลิปเข้าชมภายในบ้านได้เลยค่ะ ไปค่ะ สำหรับบ้านสวยๆหลังนี้นะคะ ก็พร้อมแล้วกับสังคมคุณภาพนะคะ การเลือกบ้านที่ดีนะคะ ก็ทำให้ครอบครัวเรานะคะ มีความสุข และก็ถือว่าเป็นพื้นฐานในการดำเนินชีวิตของเราด้วย ตอนนี้นะคะซาร่าก็อยู่หน้าบ้านนะคะ ก็จะมีระเบียงเล็กๆตรงนี้นะคะ ประมาณเมตรห้าสิบถึงสองเมตรนะคะ สามารถมานั่งชมวิวรับลมตรงนี้ได้นะคะ เป้าหมายที่สุดในชีวิตนะคะ ก็คือการได้เห็นรอยยิ้มของคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ในบ้านของเรานะคะ บ้านหลังนี้นะคะ ก็เป็นบ้านที่ซาร่าแนะนำเลย เดี๋ยวเรามาดูข้างบ้านกันนะคะ ก็มีการเดินก๊อกน้ำไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ก็มีท่อระบายน้ำทิ้งนะคะ บริการเรียบร้อย และการประปาที่นี่นะคะ เป็นการประปาส่วนภูมิภาคนะคะ ซึ่งน้ำได้มาตรฐานแน่นอนและที่นี่นะคะก็รั้วรอบขอบชิดนะคะ รั้วด้านหลังที่เห็นก็เป็นรั้วหลังบ้านนะคะ มีแอร์ให้ทุกห้องเลยสำหรับที่นี่มี สาม ห้องนอนนะคะ สอง ห้องน้ำมีแอร์ทุกห้องนะคะ แล้วก็มีบันไดนะคะที่เชื่อมเข้ากับห้องครัวนะคะ สามารถเปิดประตูห้องครัวเข้าไปด้านในได้เลยจ๊ะเอ๋ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านในอีกทีนึงนะคะ ไปเดี๋ยวเราดูรอบบ้านกันให้เสร็จก่อนนะคะ ด้านหลังห้องครัวนะคะ ก็จะมีก๊อกน้ำไว้บริการ แล้วก็มี นี่เลย ปั๊มน้ำนะคะแล้วก็แท้งน้ำมีบริการเรียบร้อยแล้วนะคะแค่หิ้วกระเป๋าสามารถเข้าอยู่บ้านหลังนี้ได้เลยค่ะน้ำไฟเดินไว้หมดแล้วนะคะสำหรับรอบๆบ้านนะคะก็มีการปูกระเบื้องไว้ให้หมดแล้วแล้วก็มีการเว้นนะคะตรงนี้ปลูกหญ้าไว้นะคะเผื่อใครจะทำสวนครัวทำสวนหย่อมหรือว่าอยากปลูกต้นไม้นะคะก็สามารถที่จะทำได้เลยหรือว่าถ้าใครอยากที่จะปูกระเบื้องให้เต็มนะคะก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะเดี๋ยวซาร่านะคะจะพาทุกคนไปดูภายในบ้านกันนะคะ สำหรับประตูด้านหน้านะคะก็เป็นประตูกระจกนะคะบานสไลด์แบบนี้แล้วก็มีระเบียงหน้าบ้านนะคะสามารถนั่งเล่นหรือว่า meeting ปาร์ตี้กันได้ค่ะไปเลยเราไปดูข้างในกันสำหรับบ้านหลังนี้นะคะมีผ้าม่านให้ทั้งหลังนะคะสำหรับผ้าม่านที่นี่นะคะก็เป็นสองชั้นนะคะก็ชั้นแรกก็จะเป็นแบบนี้เลยผิวๆขาวๆนะคะแล้วก็ชั้นที่สองก็จะเป็นผ้าม่านกรองแสงนะคะเดี๋ยวเข้ามาด้านในนะคะก็จะมีหน้าต่างสี่บานด้วยกันนะคะ นี่เลยเดี๋ยวซาร่าเปิดให้ดูนี่แล้วก็มีมูลี่นะคะ สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลยเพื่อที่จะบังแสงนะคะเดี๋ยวซาร่าพาไปดูห้องครัวก่อนเลย มาค่ะ เปิดเข้ามานะคะก็จะเจอห้องครัว ก็จะมีซิงค์ล้างจานนะคะสองอ่างด้วยกันนะคะแล้วก็มีตู้เก็บของ นี่สามารถเก็บสัมภาระได้นะคะ มีสองตู้นะคะแล้วก็ด้านหลังนะคะก็คือประตู นี่เลยที่สามารถเปิดออกไปด้านนอกได้นะคะซึ่งอาจจะทำลานซักล้างด้านหลัง ได้อีกค่ะสำหรับห้องครัวที่นี่ก็กระทัดรัดนะคะก็กว้างประมาณเมตรห้าสิบนะคะส่วนด้านยาวนะคะก็ประมาณสามเมตรนะคะก็สามารถที่จะใช้พื้นที่ตรงนี้ได้เต็มนะคะอาจจะ built-in เครื่องครัวก็ทำให้พื้นที่ใช้สอยเยอะขึ้นด้วยค่ะเดี๋ยวยังไงซาร่าพาไปดูห้องนอนแรกก่อน มาเลย สำหรับห้องนอนทุกๆห้องที่นี่นะคะก็จะมีแอร์ให้เดี๋ยวเรามาเริ่มห้องแรกกันนะคะ นี่เลยห้องแรกก็จะมีหน้าต่างนะคะแล้วก็มีประตูซึ่งสามารถออกไประเบียงด้านหน้าได้นะคะแล้วก็แถมแอร์ด้วย นี่นะคะของเซนโจนะคะมีการติดตั้งเอาไว้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูห้องถัดไปนะคะ นี่เลยสำหรับห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องน้ำส่วนกลางของบ้านนะคะ ก็มีสุขภัณฑ์มีอ่างล้างหน้าเรียบร้อยนะคะ นี่เลยสามารถใช้ได้นะคะก็เป็นชักโครกแล้วนี่กดให้ดูกันเลย ถัดจากห้องน้ำนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูห้องนอนห้องนี้กัน ท่านท่านท่านแทนสำหรับห้องนี้นะคะก็จะแถมแอร์เซนโจให้อีกนะคะ ซึ่งก็จะมีหน้าต่างสองบานห้องปลอดโปร่งแล้วก็โล่งมากๆนะคะอาจจะทำห้องพระหรือว่าห้องนอนลูกก็สบายเลยนะคะ และสำหรับโครงการนี้นะคะก็คือโครงการสุนทราแลนด์แอนด์โฮมนะคะ สำหรับปลั๊กไฟที่นี่นะคะก็มีแยกโซนให้เรียบร้อยนะคะ safety cut มาตรฐานนะคะ เรามาดูห้องนอนถัดไปกันนะคะ นี่เลยมาเลยค่ะ สำหรับห้องนอน ห้องนี้ก็ถือว่าเป็น master bedroom นะคะ ซึ่งก็กว้างมากๆเลยนะคะสามารถเปิดหน้าต่างระบายอากาศได้นะคะ นี่เลยหน้าต่างมีสองบานแล้วก็พร้อมด้วยแอร์เซนโจอีกหนึ่งเครื่องนะคะสำหรับห้องนอนใหญ่นะคะก็จะมีห้องน้ำในตัวมาเรามาดูห้องน้ำในตัวกัน สำหรับห้องน้ำนะคะก็มีสุขภัณฑ์ครบครันแล้วก็ปูกระเบื้องให้ถึงหลังคาเลยนะคะถึงฝ้าเพดานเลยสามารถทำความสะอาดง่ายๆค่ะบ้านเดี่ยวสุนทราแลนด์แอนด์โฮมนะคะก็ตอบโจทย์มากๆนะคะสำหรับคนยุคใหม่นะคะการเดินทางสะดวกสบายมากๆนะคะ พิกัดนะคะตั้งอยู่อำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะเลยแยกออมสินมาแค่สามร้อยเมตรเท่านั้นนะคะก็สำหรับที่นี่นะคะมีสาธารณูปโภคครบครันเลยค่ะมีน้ำมีไฟแล้วก็มีท่อระบายน้ำนะคะตามมาตรฐานโครงการจัดสรรเลยนะคะและสำหรับโครงการนี้นะคะกล้องวงจรปิดทุกจุดเลยนะคะเน้นระบบรักษาความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยระบบคีย์การ์ดในการเข้าหมู่บ้านค่ะและรองรับนะคะสำหรับผู้ที่ใช้รถ อี วี นะคะสามารถที่จะขอติดตั้งเครื่องชาร์จ อี วี ภายในบ้านได้ด้วยนะคะสำหรับโครงการสุนทราแลนด์แอนด์โฮมนะคะก็เป็นบ้านทรงโมเดิร์นนะคะหลังคากระเบื้องแผ่นเรียบใส่แผ่นสะท้อนกันความร้อนให้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็มีการลงเสาเข็มที่ได้มาตรฐานทุกหลังค่ะเจ้าของโครงการพร้อมแล้วนะคะสำนักงานขายก็พร้อมแล้วนะคะสำหรับคนซื้อพร้อมไหมคะสามารถเข้ามาดูบ้านได้ทุกวันนะคะและสำหรับท่านไหน ที่จะกู้นะคะทางโครงการนะคะก็มีบริการยื่นกู้ฟรีดูหลังนี้จบแล้วอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะคะเพราะว่าวันนี้โครงการสุนทราแลนด์นะคะก็จะมีบ้านอีกแบบหนึ่งซึ่งเป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นนะคะให้เพื่อนๆทุกๆคนดูนะคะซึ่งบ้านอีกหลังหนึ่งรับรองได้ว่าเด็ดมากๆไปไปดูกันเลย ราคาแค่ สามจุดเก้า ล้านบาทเท่านั้นนะคะถ้าติดต่อและก็แจ้งว่ามาจากทีมพาดูที่นะคะภายในเดือนนี้ก็จะมีทองคำฟรีให้ ห้า บาทค่ะ บ้านเดี่ยวสองชั้นขนาดพื้นที่ หกสิบ ตารางวานะคะ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตรค่ะ ประตูรั้วไฟฟ้านะคะ สามห้องนอน สามห้องน้ำ หนึ่งห้องโถง หนึ่งห้องครัวค่ะ ราคา สามจุดเก้า ล้านบาทเท่านั้นนะคะ สามารถจอดรถในบ้านได้ สี่ คันเลยค่ะ ใกล้สวนอุตสาหกรรมโรจนะนะคะ ใกล้สถานที่ราชการของอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ใกล้สายเอเชียนะคะ แค่ เจ็ด กิโลเมตรเท่านั้น เซ็นทรัลพระนครศรีอยุธยานะคะ ใกล้ๆ แค่ สิบสอง กิโลเมตรนะคะ เดินทางไม่ถึง สิบห้า นาทีค่ะ ที่นี่แหละค่ะ โครงการสุนทราแลนด์แอนด์โฮมนะคะ ตั้งอยู่อำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ และเหมือนเดิมนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากได้โรงจอดรถแบบด้านหลังนะคะ สามารถติดต่อช่างประจำโครงการของเราได้เลยค่ะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ก็สไตล์โมเดิร์นนะคะสองชั้น เดี๋ยวยังไงซาร่าจะพาทุกๆคนนะคะ พาเพื่อนๆไปดูข้างบ้านก่อนเหมือนเดิมนะคะ สำหรับคนที่ใจเย็นก็ดูตามซาร่าได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านไหนใจร้อน แล้วก็อยากดูภายในบ้านนะคะ สามารถเลื่อนคลิปไปดูภายในบ้านได้เลยสำหรับรอบๆบ้านนะคะ ก็มีการปูกระเบื้องไว้ให้รอบบ้านเลยนะคะ และบอกได้เลยว่าสำหรับบ้านหลังนี้ โอโถงกว้างขวางและก็สมฐานะมากๆค่ะ ซึ่งด้านข้างนะคะก็กว้างประมาณ สอง เมตรนะคะ และสำหรับท่านไหนนะคะ ที่สนใจแบบบ้าน สอง ชั้นสไตล์โมเดิร์นนะคะ สามารถดูแบบของเพื่อนบ้านก่อนได้เลย ว่ามีการปรับปรุงบ้านแบบไหนนะคะ แล้วก็ถ้าอยากได้แบบนี้สามารถติดต่อช่างประจำโครงการได้เลยค่ะ มาเรามาดูหลังบ้านกันนะคะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ก็หน้ากว้าง สิบสี่ เมตร ลึก สิบเจ็ด เมตรนะคะ พื้นที่ หกสิบ ตารางวาค่ะ สำหรับหลังบ้านนะคะ ก็จะมีแท้งน้ำนี่เลย มีแท้งน้ำมีปั๊มน้ำให้เรียบร้อยแล้วนะคะ และก็สำหรับบ้านหลังนี้ก็ฟรีผ้าม่านทั้งหลังนะคะ ซึ่งผ้าม่านนะคะก็มี ที่กัน ยู วี ให้ด้วยนะคะ ชั้นหนึ่งแล้วก็เป็นผ้าบางๆชั้นหนึ่งนะคะ แล้วก็สำหรับโซนด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็เว้นปูหญ้าไว้ให้นะคะ เผื่อท่านไหนอยากที่จะปลูกผักสวนครัวเหมือนเดิม หรือว่าสำหรับคนที่รักสีเขียวอยากปลูกต้นไม้อยากปรับปรุงเป็นอย่างอื่นนะคะ ก็มีการเว้นพื้นที่ไว้ให้เลย แล้วก็มีก๊อกน้ำนะคะ ต่อไว้ให้แล้ว สำหรับโรงจอดรถนะคะที่นี่สามารถจอดรถได้ประมาณสี่คันเลยนะคะสำหรับบ้านหลังนี้จอดรถได้สี่คันเลยหรือถ้าเกิดว่าใครไม่พอใจนะคะสามารถแปลงสนามหญ้าตรงนี้นะคะเป็นลานปาร์ตี้หรือว่าจะเป็นลานจอดรถเพิ่มก็ได้นะคะ บ้านหลังนี้นะคะนอกจากที่จะ เหมาะสำหรับเป็นที่อยู่อาศัยแล้วนะคะโฮมออฟฟิศก็เหมาะนะคะพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เหมาะมากๆเพราะว่าที่นี่ Grab ไลน์ แมน แล้วก็ทุกๆอย่างที่เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะเข้าถึงแล้วค่ะสำหรับจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะก็มีโรงงานอุตสาหกรรมนะคะที่ขึ้นชื่อเลยซึ่งถ้าซาร่าพูดไปนะคะก็ถือว่าเพื่อนๆทุกคนน่าจะรู้จักนะคะคือโรจนะนะคะซึ่งที่นี่ก็ใกล้ๆโรจนะมากๆแล้วก็ที่นี่นะคะก็ยังอยู่ใกล้ๆฟิวเจอร์พาร์ครังสิตแค่ประมาณสี่สิบกิโลนะคะสำหรับคนที่เดินทางเข้าเมือง หรือว่าทำงานที่ต้องติดต่อเข้าเมืองนะคะก็ถือว่าใกล้มากๆเดินทางไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะก็ถึงค่ะหรือสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่มีธุรกิจส่งออกหรือว่าทำธุรกิจเกี่ยวกับการเกษตรนะคะที่นี่ ตลาดไทยตลาดไอยาลานะคะก็อยู่ใกล้ๆแค่สามสิบกิโลเมตรนะคะสามสิบกว่ากิโลก็ถึงค่ะสำหรับบ้านเดี่ยวสองชั้นหลังนี้นะคะก็มีสามห้องนอนสามห้องน้ำนะคะแล้วก็หนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องครัว วันนี้ซาร่าพาทุกคนนะคะมาดูห้องโถงด้านบนนะคะ เราจะมาเริ่มกันที่ด้านบนก่อนแล้วก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ห้องแรกนะคะอันนี้ก็จะเป็นห้องเบดรูมมาดูกันเลย สำหรับประตูนะคะบ้านหลังนี้ก็ใช้เป็นประตู ยู พี วี ซี นะคะจุดเด่นของ ยู พี วี ซี ก็คือ จะปลอดภัยนะคะทนน้ำปลอดเชื้อราแล้วก็ไม่ลามไฟนะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะสำหรับหลังนี้นะคะก็จะเป็นบ้านตัวอย่างสำหรับบ้านหลังนี้ก็จะแถมผ้าม่านนะคะ แบบในห้องนี้เลยนี่นะคะผ้าม่านก็จะเป็นผ้าม่านสองชั้นนะคะซึ่งชั้นแรกก็จะเป็นบางๆขาวๆพลิ้วๆแบบนี้นะคะซึ่งจะ เปิดรับแสงแล้วก็ทำให้ห้องของเราปลอดโปร่งได้นะคะแล้วก็อีกชั้นหนึ่งนะคะก็จะเป็นผ้ากัน ยู วี นะคะซึ่งถ้าเรานอนหลับพักผ่อนก็สามารถปิดม่านชั้นที่สองได้นะคะแล้วก็สำหรับเตียงไม่ใช่นะเพื่อนๆถ้าเห็นเตียงเนี่ยคือไม่ใช่นะคะอันนี้จะเป็นบ้านตัวอย่างที่ลูกค้า สั่งที่โครงการทำนะคะมาเรามาดูกันว่าไอเดียของเพื่อนบ้านเรานะคะมีอะไรบ้าง นี่นะคะ ก็จะเป็นตู้ built-in นะคะ ถ้าเพื่อนๆมาอยู่สามารถที่จะบิวแบบนี้ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นห้องจริงๆนะคะ ก็จะเป็นห้องที่เปิดโล่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำนะคะสำหรับห้องนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ ซึ่งก็จะมีสุขภัณฑ์อ่างล้างหน้า แล้วก็กระจกนะคะ แล้วก็ มีนี่เลย shower เรียบร้อยนะคะ ก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆนะคะ และสำหรับห้อง bedroom นะคะ ก็จะมีนี่เลยระเบียงนะคะ ซึ่งสามารถเปิดออกรับลมหน้าโครงการได้นะคะ สวัสดีคนซื้อ สวัสดีเพื่อนๆ พร้อมไหมที่จะมาอยู่โครงการสุนทราแลนด์แอนด์โฮมถ้าเกิดว่าสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อตามเบอร์ที่ซาร่าขึ้นให้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูห้องนอนที่สองกันต่อนะคะ มาเลย ก็เหมือนเดิมนะคะสำหรับที่นี่ ก็เป็นประตู ยู พี วี ซี ทุกบานนะคะ นี่เลยเข้ามาห้องนอนที่สองนะคะ ก็จะมีหน้าต่างรอบเลยเพื่อนๆ แล้วก็มีผ้าม่านนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นมูลี่นะคะ สามารถเปิดเข้าเปิดออกรับแสงได้ สวยไหม ไปเดี๋ยวเราไปดูห้องถัดไปกัน อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ที่ใช้ในส่วนกลางด้านบนนะคะ ด้านบนก็จะมีสองห้องน้ำนะคะ ก็จะมีสุขภัณฑ์ มี เอ่ออ่างล้างหน้า มีกระจก แล้วก็มี shower เหมือนเดิมนะคะ มีรั้วแขวนเสื้อผ้านะคะ มา เดี๋ยวเรามาดูห้องนอนที่สามกันนะคะ ทัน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 สำหรับห้องนอนที่สามนี่เลย ก็จะมีผ้าม่านนะคะ เหมือนเดิมก็แถมผ้าม่านนะคะ และก็ สำหรับห้องนอนนี้มาเลยมาเลยมาดูกันนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นดาดฟ้านะคะ ตรงนี้เราสามารถที่จะปรับปรุงหรือว่าแปลงเป็นที่นั่งเล่นที่รับลมได้นะคะ มาเลยเนี่ยลมเย็นสบายมากเลยนะคะ ซึ่งก็จะเชื่อมไปกับระเบียงด้านหน้านะคะ นี่เลยเราอาจจะทำราวกั้นหรืออาจจะไม่ทำก็ได้นะคะ หรืออาจจะทำเป็นหลังคา นี่เลยอาจจะเป็นลานตากผ้า ก็ได้ ก็แล้วแต่ การใช้สอยของแต่ละคนนะคะ เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกันนะคะ ว่าข้างล่างบ้านหลังนี้มีอะไรพิเศษบ้าง นี่เลยนะคะสำหรับราวบันไดนะคะ ก็เป็นราวสแตนเลสแข็งแรงมากๆนะคะ ซึ่งซาร่าเดินเนี่ยสัมผัสได้ถึงความแข็งแรงและก็มั่นคงของที่นี่นะคะ นี่เลยห้องโถงตรงบันไดนะคะก็จะมีผ้าม่าน สามารถเปิดรับแสงหรือว่าปิดแสงได้นะคะ มีสองบานด้วยกันนะคะ มาเลยเรามาดูข้างล่างกันสำหรับบันไดที่นี่นะคะ ก็ดีมากๆเลยนะคะเพราะว่ามีที่พักนะคะ ถึงสองชั้นด้วยกันเห็นไหมคะมายืนตรงนี้เราสามารถปรับปรุงบันไดนะคะให้เป็นพื้นที่เก๋ๆได้ค่ะสำหรับห้องโถงด้านล่างนะคะถือว่าปลอดโปร่งมากๆเลยแล้วก็สำหรับบ้านหลังนี้นะคะใช้กระจกนะคะ รอบเลยแล้วก็มีผ้าม่านนะคะถือว่าความปลอดโปร่งแล้วก็ความโล่งความสบายนะคะถือว่าอันดับหนึ่งเลย เรามาดูนะคะสำหรับห้องเก็บของที่นี่ ถือได้ว่าทำได้ สะใจมากๆอันนี้แค่ห้องเก็บของนะคะซึ่งอยู่ใต้บันไดนะคะ นี่เลยแค่ห้องเก็บของก็โอโถงแล้วก็กว้างขวางแล้วนะคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะก็เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นพื้นที่หกสิบตารางวานะคะของโครงการสุนทราแลนด์แอนด์โฮมนะคะ นี่เลยอันนี้ก็จะเป็นบ้านตัวอย่างนะคะซึ่งได้บิวเป็นตู้ไว้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ ก็จะมีห้องครัวซึ่งเป็นครัวฝรั่งนะคะมาดูกันเลย นี่ก็จะมี มีอ่างนะคะสองอ่างด้วยกันนะคะแล้วก็ประตูที่นี่นะคะ สำหรับประตูห้องครัวก็สามารถเปิดออกข้างบ้านได้ด้วยนะคะ นี่เลยเราอาจจะทำลานซักล้างตรงนี้ได้นะคะแล้วก็มีมูลี่นะคะสำหรับเปิดรับแสง นี่เลย เพื่อความโปร่งสบายมากขึ้นนะคะแล้วก็สำหรับด้านล่างนะคะก็จะมีหนึ่งห้องน้ำด้วย นี่ค่ะห้องน้ำด้านล่างนะคะ แล้วก็สำหรับประตูหน้าบ้านนะคะเราก็ยังมีประตูเล็กนะคะซึ่งสามารถเดินออกตรงลานจอดรถได้เลยค่ะถือได้ว่าตอบโจทย์มากๆนะคะสำหรับคนยุคใหม่นะคะเราสามารถซื้อของจอดรถแล้วก็เอาเข้าประตูนี้นะคะเพื่อที่จะเข้าห้องครัวได้เลยนะคะซึ่งเห็นไหมคะว่าต่างจากบ้านสมัยยุคเก่าๆมากเลยนะคะที่นี่เน้นความสะดวกสบายนะคะเน้นผู้อยู่อาศัยอยู่สบายค่ะการเลือกบ้านที่ดีมีครอบครัวที่อบอุ่นนะคะก็เหมือนเราถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะสุนทราแลนด์แอนด์โฮมนะคะก็ถือว่าเป็นบ้านที่ดีและตอบโจทย์การใช้ชีวิตของคนยุคใหม่ค่ะเป็นคนสุดท้ายของพี่ได้ไหมถือว่าเป็นของขวัญขึ้นบ้านใหม่ละกันนะจ๊ะ บ้านเดี่ยวสองชั้นเนื้อที่หกสิบตารางวานะคะสามห้องนอนสามห้องน้ำหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องครัวพื้นที่ใช้สอยหนึ่งร้อยห้าสิบตารางเมตรจอดรถได้สี่คันค่ะหมู่บ้านสงบไม่วุ่นวายนะคะเหมาะแก่การพักผ่อนค่ะถนนเข้าออกในโครงการสะดวกสบายนะคะกว้างขวางกว้างถึงสิบเมตรนะคะอยู่ในเขตชุมชนนะคะใกล้ตลาดอุทัยตลาดดีๆใกล้นิคมอุตสาหกรรมโรจนะนะคะร้านเซเว่นอีเลฟเว่น ซี เจ ก็อยู่ใกล้ๆค่ะ ใกล้ถนนสายเอเชียนะคะใกล้ห้างสรรพสินค้าใกล้โรงเรียนใกล้โรงพยาบาลใกล้ศูนย์ราชการนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันมากๆราคาแค่ สามจุดเก้า ล้านบาทเท่านั้นนะคะถ้าติดต่อและก็แจ้งว่ามาจากทีมพาดูที่นะคะภายในเดือนนี้ก็จะมีทองคำฟรีให้ห้าบาทค่ะสำหรับสถานที่ใกล้เคียงนะคะสุนทราแลนด์แอนด์โฮมนะคะอยู่ใกล้ๆถนนสายเอเชียแค่เจ็ดกิโลเมตรเท่านั้นนะคะอยู่ใกล้ๆโรงพยาบาลอุทัยแค่สองกิโลเมตรค่ะ เซเว่นอีเลฟเว่น ซี เจ ไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตรค่ะโรงเรียนวัดจำปานะคะแค่เจ็ดร้อยห้าสิบเมตรเท่านั้นนะคะ แล้วก็วัดโคกช้างนะคะก็อยู่ใกล้ๆแค่หกร้อยห้าสิบเมตรค่ะเดินไปได้เลยค่ะถ้านึกถึงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อนๆนึกถึงอะไรบ้างคะ สำหรับซาร่านะคะก็คือนึกถึงหลวงปู่ดูนะคะวัดสแกซึ่งอยู่ใกล้ๆจากหมู่บ้านนะคะแค่สามกิโลเมตรเท่านั้นค่ะวัดตะโกนะคะสามารถมานมัสการหลวงพ่อรวยได้นะคะก็อยู่ใกล้ๆแค่ไม่ถึงยี่สิบกิโลเมตรค่ะตลาดกลางอยุธยานะคะก็อยู่ใกล้ๆแค่เจ็ดกิโลเมตรแวะมาทานกุ้งกันได้ค่ะมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมินะคะก็อยู่ใกล้ๆแค่แปดกิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ เซ็นทรัลพระนครศรีอยุธยานะคะก็อยู่ใกล้ๆหมู่บ้านสุนทราโฮมนะคะ แค่สิบสองกิโลเมตรเท่านั้นนะคะเพนียดช้าง หรือว่าศาลหลักเมืองพระนครศรีอยุธยานะคะก็อยู่ใกล้ๆสามารถแวะมาดูบ้านแล้วก็แวะไปเที่ยวกันต่อได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเข้ามาในหมู่บ้านนะคะก็จะเจอสำนักงานขายอยู่ด้านขวามือนะคะเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่สวยๆต้อนรับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะสำหรับรายละเอียดของแถมวันนี้นะคะ ก็จะมีหนึ่งเลยฟรีค่าใช้จ่ายในการโอนทั้งหมดนะคะก็สองนะคะฟรีแอร์ทุกทุกห้องนอนค่ะฟรีเคาน์เตอร์ครัว ฟรีถังเก็บน้ำฟรีปั๊มน้ำค่ะฟรีผ้าม่านทั้งหลังแล้วก็ฟรีสนามหญ้ารอบบ้านค่ะ ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ ยังฟรีปูกระเบื้องรอบบ้านอีกต่างหากโอ้โห ยังไม่หมดนะคะยังฟรีค่าส่วนกลางอีกหนึ่งปีแล้วก็ฟรีค่าฉีดปลวกถึงสองปีเลยนะคะถ้าเจอปลวกแจ้งโครงการได้เลยและถ้าเพื่อนๆดูคลิปวันนี้นะคะแคปไว้เลยแล้วก็แจ้งสำนักงานขายว่ามาจากทีมพาดูที่นะคะวันนี้แจกทองฟรีๆไปเลยนะคะห้าบาทมูลค่าเกือบ สองแสนห้าหมื่น บาทนะคะ เลือกความสุขเลือกเราสุนทราแลนด์แอนด์โฮมนะคะ วัดหลวงปู่ดูหรือว่าวัดสแกนะคะก็อยู่ใกล้ๆแค่สามกิโลเมตรเท่านั้นนะคะ รับสมัครคนซื้อจำนวนมากนะคะหลวงปู่ดูช่วยหนูด้วยโครงการสุนทราแลนด์แอนด์โฮมค่ะ
ว่า
จ๊ะเอ๋ที่นี่ระบบรักษาความปลอดภัยดีไหมคะ
ครับ
ระบบรักษาความปลอดภัยเป็นยังไงบ้างที่นี่
ก็ เข้าเปลี่ยนเวรกันหกโมง
ค่ะ
หกโมงเช้าแล้วครับ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยไหม
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ระบบรักษาความปลอดภัยยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะเข้าหมู่บ้านด้วยระบบคีย์การ์ด
ใช่
อ่าวันนี้ มีแฟนยัง
มีมีครับ
มีแล้วเหรอ
ครับ
โอ้ยหนูว่าจะมาจีบพี่ซะหน่อย หนูอกหักเลย วันนี้นะคะขนาดซาร่ามาถ่ายรายการวันนี้นะคะพี่ยังขอบัตรเลยใช่ไหม ไม่ได้ใช่ไหมคะก็คือ
ไม่ได้คนนอกก็คือ คนนอกครับเออ
คนนอกก็คือคนนอก
ต้องต้องมี
แล้วหนูต้องทำยังไงถึงจะนั่งในใจพี่ได้
ต้องแลกบัตรครับ
ต้องแลกบัตรอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ แม้แต่ทีมงานเขาก็ไม่ให้เข้า
ใช่ครับ
พี่เยี่ยมมากระบบรักษาความปลอดภัยดีเยี่ยมค่ะ เต้นไม่ได้เหรอ เต้นหน่อยแล้วเต้นหน่อยแล้ว เร็วเร็ว